สวัสดีครับทุกคนวันนี้ จะมาเนี่ยทุกคนรู้จักอันนี้ไหมครับ ต้นอันนี้ครับ ต้นกระทือ หรือภาคอีสานเขาเรียกอือทือ แต่ภาคใต้บ้านผมเขาเรียก หน่อทือหรือหน่อทือมันตระกูลเดียวกับข่า กับขิง แต่อันเนี้ย มันจะมีรสชาติที่เผ็ดกว่าขมกว่าข่า ซึ่งภาคใต้บ้านผมเขาจะ ถ้าไม่ลวกจิ้มน้ำพริกเขาก็จะเอามาทำแกงแกงพริก ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำแกงพริกหมูโดยการตั้งกระทะ ผมจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็เครื่องเครื่องแกงพริก ผมเป็นคนใต้ที่ไม่กินเผ็ด คั่วพริกคั่วเครื่องแกงให้หอม โอ้แค่นี้ก็เผ็ดแล้วนะครับ เครื่องแกงพริก แตกต่างจากเครื่องแกงส้มเครื่องแกงกะทิแกงกะทิเพราะว่าเครื่องแกงพริกเนี่ย จะใส่ จะใส่พริกไทย โอ้ย เครื่องแกงส้มจะใส่ขมิ้น แต่พวก โอ้ เยอะนะครับเนี่ยเครื่องแกงซื้อมาสามบาท อันนี้ผมจะทำแบบ มีน้ำหน่อยๆแต่ถ้า ทำใส่ กระดูกหมู นี่ครับหมูอันนี้หมูหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ กระทือหั่นไว้แล้วครับใส่อย่าใส่อย่าอย่าใส่เยอะนะครับถ้าใส่เยอะมันจะขม อุ้ยหล่นกระทือมันมีรสชาติที่ขมเผ็ดเผ็ดขม คั่วหมูให้สุก โอ้เผ็ดร้อนน่าดูแหละ หมูสิบห้าบาท หนึ่งขีดสิบห้าบาท นึกว่าจะน้อยที่ไหนได้เยอะนะครับเนี่ย คั่วพอหมูตึงก็ ใส่น้ำปลา ใส่ผงวิเศษ ครึ่งช้อน ปลายช้อนชาครับ น้ำตาลใครจะใช้น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะใส่เป็นน้ำตาลปี๊บ เพราะว่ามันจะหวาน หวานแบบไม่ไม่แหลม หวานแบบ ละมุนละมุน ใส่ไปหน่อยนึง น้ำตาลปี๊บเป็นอะไรที่แปลกมาก มดไม่ค่อยจะขึ้น น้ำไม่ต้องเยอะครับ แกงพริกปักใต้ ถ้าน้ำเยอะมันจะเป็นแกงป่า เสร็จแล้วก็ ใส่กระทือ กระทือมีสรรพคุณด้านยาหลายหลายด้านครับ ช่วยบำรุง ร่างกายระบบย่อยอาหารจะดีมาก โอ้ นี่ลงทุน กระทือซื้อมาสิบบาทเมื่อวาน ใช้ไปหัวละบาทนี่ต้องเหลือห้าหัว คั่วไปเรื่อยๆครับ ทำแค่นี้กินสามวันไม่รู้จะหมดหรือเปล่า เสร็จแล้วก็ ใบมะกรูด ขยี้ขยี้ให้หน่อย ผมไม่ได้เอาก้านมันออกนะ โอ้แค่นี้ก็หอมแล้ว คนเฒ่าคนแก่เขาชอบ ทำเป็นลวก จิ้มน้ำพริกบ้านผมเขาเรียกผักหนอก ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำหน่อย โอ้ แจ๋วเลย ลำพัง เครื่องแกงพริกก็เผ็ดอยู่แล้ว ใส่กระทือเข้าไปอีก กระทือมัน มีความเผ็ดความร้อนอยู่ในตัว แต่มันมีความหอม เดี๋ยวขอชิมแป๊บหนึ่ง อืม อร่อยละ โอ้โห น้ำปลานิดนึง หมู เรียบร้อยครับทุกคน นี่ครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ